สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับต้นนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับที่เดิมเลยครับต้นยูสคาร์เสรีไทยซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยขายดีมากๆนะครับเข้ามากี่รุ่นกี่คันก็มาไวไปไวมากๆเลยสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport นะฮะคันนี้เป็นโสมปี 2014 หน้าพนมนะนี่ครับสภาพแรกเข้านะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยเป็นสีเทานะครับคุณผู้ชมนี่ครับสวยงามเดิมๆให้ดูรอบคันก่อนเลยนะฮะวันนี้วันที่ 19 นะครับพฤษภาคมนะครับ มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ Mitsubishi Pajero Sport ตัวหน้าพนม สภาพแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนี่นะครับ นี่ฮะ Mitsubishi Pajero Sport หน้าพนมนะตัวไฟเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับจะขัดสีชวีวันนะครับ อัปเกรดให้ใหม่นะครับสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะฮะให้ดูโครงสร้างเดิมๆสภาพแรกเข้ากันก่อนเลย 2.5 GT นะครับออโต้ขับ 2 โฉมปี 14 หน้าพนมสีเทา ราคา 499,000 บาท ใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็มีที่ฉีดล้างไฟหน้าให้ด้วยสำหรับตัวขับ 2 นะครับ ออปชั่นของเขาให้มาครบเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทานะฮะเหมือนคันที่เราขายไปแล้วนะครับ ที่เข้ามาแล้วไปไวมากๆเลยนะมีเข้ามาอีกหนึ่งคันนะในวันที่ 19 นะครับ ย้ำนะครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ ราคา 499,000 บาทนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ พูดคุยแอดไลน์เข้ามากันก่อนได้เลยนะครับ วันนี้มาอัปเดต ด่วนๆนะครับ เรียกว่ารีวิวด่วนก็แล้วกันนะครับ สภาพแรกเข้าให้ยนโฉมสภาพแรกเข้ากันนี่ฮะ ไม่มีเบียดไม่มีชนนะครับ ผมการันตีโครงสร้างเดิมนะครับรถยังไม่ได้ล้างก็จับมารีวิวกันก่อนเลย ให้เห็นสภาพเดิมๆนะฮะเดี๋ยวหลังจากรีวิวเราก็จะไปเก็บงานต่อนะครับ เพื่อนๆใครสนใจนะรีบด่วนเลยตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นปี 12 ปี 10 ปี 14 นะฮะไม่มีแล้วนะเหลือคันนี้แค่คันเดียวที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับตัว Pajero Sport นะฮะใครสนใจรีบด่วนนะ ราคาจับต้องได้นะครับ 499,000 บาท ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้นะครับ diffusion ด้านท้ายจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังนี่ครับคุณผู้ชม สวยงามเดิมๆแบบนี้นะฮะเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมนะครับนี่ฮะให้วนดูสภาพรอบคันก่อนนะ นี่ครับสภาพรอบคันเดิมๆนะภายใน นะพรม 6D สีน้ำตาลอิฐนะฮะใส่มาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ หัวน็อตเดิมนะครับนี่ครับหัวน็อตเดิมนะฮะ น็อตเดิมโรงงานไม่เคยมีการถอดนะฮะรีวิวสดๆกันก่อนนะครับหนึ่งรอบให้ลูกค้าได้ดูสภาพเดิมๆที่เข้ามาวันนี้ นี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ขอบยงขอบยาง mark สี QC ต่างๆก็ยังอยู่ครบหมดเลยนี่ฮะให้ดูขอบยงขอบยางนะไม่มีสนิมขึ้นนะตัวล็อกฝากระโปรงต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะรถ นะสมบูรณ์นะครับคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ นะจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆฝาท้ายเดิม กระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับด้านหลังนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนนะ นี่ครับฝาท้ายเดิมโรงงานนี่ครับให้รีวิวแบบด่วนๆสภาพแรกเข้าให้ดูก่อนเลยนะฮะวันนี้มายนโฉมกับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะฮะเข้าใหม่วันที่ 19 ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์เพดานนะครับมีกล้องนะครับแล้วก็มีจอให้เรียบร้อยเลยนะฮะระบบแอร์เป็นแอร์เพดานมีจอให้นะครับเพดานสวยนะนี่ครับ มือจับต่างๆอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะ ก่อนรถติดจองนะครับคันนี้นะเลขไมล์วิ่งไป 160,000 โลไมล์แท้เดิมศูนย์นะครับคุณผู้ชม Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ขับ 2 เบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ3แถว7ที่นั่งตอนนี้เบาะแถว3พับเก็บอยู่นี่ครับได้พรม สีแดงอิฐมาให้ด้วยนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานนะฮะ รีวิวแบบด่วนๆก่อนเลยนะฮะวันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับล้อแม็กนะครับ18 นิ้วดิสเบรก4ล้อหน้าหลัง ล้อเดิมโรงงานนะครับก่อนปรับสภาพก่อนเก็บงานก็เอามารีวิวก่อนเลยบันไดข้างเดิมโรงงานมีมาให้เลยนะครับคุณผู้ชมมือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงาน นะครับภายในเป็นเบาะหนัง3แถว7ที่นั่งนะครับเบาะหนังเดิมโรงงานนี่ครับ จอเพดานมีให้นะครับนี่ครับดูหนังฟังเพลง นะครับแล้วก็มีระบบควบคุม control แอร์บริเวณแถวที่2ให้ด้วยนะครับระบบแอร์เป็นแอร์เพดาน คันนี้เป็นหน้าพนมนะครับปี 2014.15 ด้วยนะคันนี้นะ ได้ปี 14.15 นะครับคุณผู้ชม นี่ครับหน้าพนมภายในเบาะหนังดำนะครับ 2.5 GT นะครับเบาะไฟฟ้า2ตัวนะครับ นี่ครับคู่หน้าให้มาเลยนะฮะอันนี้ฝั่งข้างๆคนขับนะฝั่งคนขับมีเบาะไฟฟ้าให้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับโครงสร้างเดิมๆน็อตกาบประตูเดิมไม่เคยมีการถอดนะครับสวยๆเดิมๆเลยรีวิวแบบสดๆสภาพแรกเข้านะครับคุณผู้ชม นี่ฮะคอนโซลสวยเกียร์อัตโนมัตินะครับผม เป็นตัวเกียร์ออโต้ขับ2ระบบแอร์ออโต้นะครับ จอเดิมโรงงานนะครับจอ DVD กล้องถอยนะครับ กระจกมองหลังนะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มีให้ครบเลย จอเพดาน นะครับกระจกมองหลังแบบออโต้นะครับผมตัดแสงออโต้ด้วยนะครับ แผงประตูสวยนะครับนี่ครับแผงประตูสวยๆเดิมๆเลย นะครับไฟ welcome light ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับนี่ฮะ วันนี้มาอัปเดตสภาพแรกเข้านะครับใส่พรมนะครับ 6D มาให้นะฮะ นี่ครับ ราวหลังคาด้านบนนะครับเป็นแบบยกนะครับสีดำ ซ้ายขวา2ก้านซ้ายขวาเลยนะครับ นี่ครับ กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวกระจกหน้ากระจกหลังโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยน นะด้านข้างก็กระจกเดิมโรงงานหมดนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับ นี่ครับโค้ดเดิมโรงงานกระจกเดิมโรงงานไม่เคยมีการเปลี่ยน รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะครับจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายแน่นอนนะครับภาษีปีหน้าเลยนะครับปี68 2568นะครับกระจกเดิมโรงงานนะครับโค้ดเดิมโรงงาน นี่ครับเหลือทำการปรับสภาพนะครับกระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียมนะครับหน้าพนม ไฟเปลี่ยนขัดให้ใหม่นะครับคุณผู้ชมไฟตัดหมอกมีให้ครบเลย ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับก็รีวิวสดๆก่อนปรับสภาพ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับมือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานขอบคิ้วตัวการกระแทกนะครับบริเวณประตูทั้ง4บานมี ครบ บันไดข้างเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับเบาะไฟฟ้า2ตัวนะคู่หน้ามาให้นะครับ นี่ครับ นะฮะมีการปรับสภาพให้ใหม่ครับตัวเบาะนะครับคุณผู้ชมน็อตกาบประตูเดิมนะครับนี่ฮะ น็อตกาบประตูซ้ายขวาเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ความดันลมยางนะครับ น็อตกาบประตูเดิมๆไม่เคยมีการถอดนะครับใครสนใจ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับคันนี้ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ขับ 2 เข้าใหม่ ราคา 499,000 บาท เลขไมล์วิ่งเดิมๆ เช็คศูนย์ 160,000 กิโล ใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนนะครับ รุ่นนี้มาไวไปไวนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม ขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าพูดคุยติดต่อเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะฮะ หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 095 056 6926 นะครับ มีที่พักแขนให้ตัวเบาะ นี่ครับ แผงประตูสวยนะครับ แผงประตูสวยนะครับ แล้วก็ตัวคิ้วต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะครับ มือจับ ปูนุ่มที่พักนะครับ ไฟเวลคัมรายต่างๆติดครบหมดเลยนะฮะ นี่ฮะ คอนโซลเกียร์นะครับ คอนโซลเกียร์สวยนะครับ นี่ฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรแจ้งมานะครับคุณผู้ชม รถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย นี่ครับ หลังคาเดิมๆโรงงาน หลังคาเดิมโรงงานนะ อยู่ครบหมดนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า